สวัสดีค่ะ ลูกเกดร่มเกล้าค่ะ วันนี้เกดต้องออกไปทำธุระข้างนอกค่ะ แล้วก็ต้องพาคุณแม่ไปทำธุระข้างนอกด้วย เพราะฉะนั้นก่อนออกจากบ้านสำคัญที่สุด เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ นั่นก็คือหน้ากากอนามัยนะคะ แอลกอฮอล์เจลล้างมือ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ไปตามสถานที่ต่างๆ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาทุกครั้งนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วย แต่พอทำธุระเสร็จแล้วค่ะ สิ่งที่กังวลก็คือว่าเราใส่หน้ากากอนามัยป้องกันก็จริงใช่ไหมคะ แต่ว่าเจ้าเชื้อโรคพวกนี้โดยเฉพาะเจ้าโควิด-19 เนี่ยค่ะ ไวรัสตัวร้าย มันอาจจะติดอยู่ตามแบงก์ก็ได้ค่ะ ติดอยู่ตามเก้าอี้ หรือเอกสารต่างๆ เช่น ถ้าสมมติมีคนติดโควิด-19 แล้วจามฮัดชิว แล้วไปโดนสิ่งพวกนั้น แล้วเราอาจจะไปนั่งทับมือไปจับโดนเสื้อผ้าเราไปแตะโดน มันก็อาจจะทำให้เชื้อเหล่านั้นเนี่ยติดตัวเรามาได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เกดจะไม่ยอมให้เชื้อพวกนี้มันมาอยู่กับเกดแน่นอน เกดก็เลย ดัดแปลงทำรถเกดให้เป็นอุโมงค์ฆ่าเชื้อค่ะ อันน่านึกว่าไปซื้อรถใหม่เหรอ ไม่ใช่ รถเดิม เพิ่มเติมคือมีบอดี้การ์ดตัวจิ๋วค่ะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ เครื่องไบโอโซนค่ะ หรือว่ารุ่น Biox5 นะคะ เครื่องนี้เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องผลิตโอโซนที่ใช้ในการฆ่าเชื้อ เชื้ออะไรบ้าง ไวรัส แบคทีเรียนะคะ เชื้อโรคต่างๆ โควิด-19 เนี่ยแหละค่ะ ตัวร้ายฆ่ามันให้ตาย บริการตัวจิ๋วนี้สามารถช่วยได้ และที่สำคัญสามารถกำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย เพราะฉะนั้นพอเอาเครื่องนี้ไว้ในรถคันไหนก็เหมือนเป็นอุโมงค์ฆ่าเชื้อให้สบายๆเลยค่ะ คิดง่ายๆนะคะ อย่างสมมุติถ้าเราออกไปทำธุระข้างนอกใช่ไหมคะ แล้วเราคือตัวพาหะที่นำเชื้อโรคต่างๆ อาจจะกลับมาที่บ้านได้ เช่น ติดมาตามเสื้อผ้า ผมเรา รองเท้าเรานะคะ หรือถ้าเราซื้อของมา มันอาจจะติดมากับของที่เราซื้อมาก็ได้ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าอุโมงค์ฆ่าเชื้อในรถระหว่างขับมา ถือเป็นการฆ่าเชื้อในตัว พอกลับมาถึงบ้านปั๊บ บ้านเกดมีผู้สูงอายุค่ะ มีคุณพ่อซึ่งก็อายุ 80 แล้ว เราต้องระมัดระวังตัวคูณ 2 กันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฆ่าเชื้อบนอุโมงค์ฆ่าเชื้อในรถเนี่ยแหละค่ะ พอลงจากรถปุ๊บเราก็ปลอดภัย หรือถ้าเราแวะซื้อของอะไรนะคะ แล้วเอาของนั้นใส่ไว้ในรถนี้ด้วย ก็เป็นการฆ่าเชื้อด้วยระบบโอโซนไปในตัวค่ะ รับรองปลอดภัยแน่นอนนะคะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะสำหรับใครที่สนใจก็สั่งซื้อกันได้นะคะ Biox5 ค่ะ เครื่องโอโซนฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อโรคโควิด-19 นะคะ วัณโรค RSV อะไรต่างๆที่เป็นเชื้อที่มันอาจจะติดมาสู่เราได้ สามารถฆ่าเชื้อได้นะคะ แล้วก็สามารถกรองเรียกว่ากำจัดฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย วันนี้ไปธุระก่อนนะคะ ไปพร้อมกับบอดี้การ์ดตัวจิ๋ว บ๊ายบาย